สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อแบมแบมค่ะ
อุ๊ยชื่อน่ารักจังเลยคุณพี่โอเคคุณแบมแบมอายุเท่าไหร่คะตอนนี้
อืม
สิบแปดค่ะ
สิบแป
โอ
ดยังน่ารักอยู่เลยคุณพี่โอเค
๊ย ค่ะ
วันนี้น้องแบมแบมมีอะไรจะมาถามของคุณหมอฟิล์มเราบ้างคะ
พอดีอยากสอบถามเรื่องผ่าฟันคุดนะคะ คือเห็นเพื่อนเขาเอ่อที่มีการจัดฟันเขาผ่าฟันคุดกันแล้วอะค่ะ แต่ว่าของแบมยังไม่ปวดอะค่ะ
ยังไม่ปวดอืมยังไงบ้างคะคุณหมออย่างนี้คือมีฟันคุดแต่ยังไม่ปวด
อื ม อืม
อืมก็เดี๋ยวต้องอธิบายก่อนนะครับว่าฟันฟันคุดก็คือฟันที่มันขึ้นไม่ได้ในช่องปากอะนะครับหรือว่า
อืม
ค่ะ
ขึ้นมาบางส่วนแต่ว่าขึ้นได้ไม่เต็มที่ไม่ถูกลักษณะ นะครับก็คือแต่ถ้าเราตรวจพบแล้วเงี้ยก็ต้องผ่าออก
อืม
ต้องผ่าใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ครับต้องผ่าออกมันไม่ได้รอให้ปวดเพราะว่าถ้าเราทิ้งไว้เนี่ยมันก็จะมีเอ่อ ผลข้างเคียงเอ่อทำให้ฟันซี่ข้างๆอะครับผุได้หรือว่าทำให้เหงือกอักเสบหรือรุนแรงกว่านั้นก็เป็นโรครำมะนาดได้
อืม
โอ
อ
นะครับหรือบางทีเราป
้
ืม
ล่อยทิ้งไว้ในกระดูกขากรรไกรเราก็กลายเป็นซีสต์หรือว่าเนื้องอกได้เลย
โอ
อืม
นะค้รับ
ผลน่ากลัวมากเลยนะคะพี่
เออคือจริง ๆ แล้วอย่างที่คุณหมอบอกเนาะ ฟันคุดเนี่ย ก็คือมัน มันคือมันเป็นฟันที่ไม่ควรจะต้องมี ใช่ไหมคะ
ครับผม
ดังนั้นคือถ้าพบแล้ว คือทันตแพทย์ดูแล้วเนี่ย ประเมินไม่ต้องรอให้ปวด ก็คือสามารถไปผ่าออกได้
อืม โอ้
โอเค
ก็ตามที่คุณหมอฟิล์มแนะนำเนาะไปลองตรวจดูก่อนค่ะแล้วยังไงถ้ามียังไงก็ขอคำปรึกษาจากทันตแพทย์ได้เนาะหรือมาหาเราที่บางแคนะคะน้องแบมแบ
ค่ะ ค่ะเออ <chuckles> ขายของอีกแล้วหนึ่ง
ม
เออ
โอเคมีตรงไหนเพิ่มเติมสอบถามคุณหมอฟิล์มอีกไหมคะน้องแบมแบม
ไม่มีแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
โอเคถ้างั้นขอบคุณน้องแบมแบมมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ